สนับสนุนโดยโบต้าพีโปรตีนสกัดจากธัญพืช วันนี้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ สนับสนุนโดยบิ๊กทีเพิ่มดีกรีทุกมื้ออร่อย ใหม่กลิ่น mix berry และกลิ่นทับทิมลองเลย
อุ้ยคุณผู้ชายนี่ร้ายจริงๆเลยดูสิ ไล่เรากับน้องเพนไปบ้านสวนเพื่อที่จะทำร้ายคุณผู้หญิง แล้วดูสิตอนนี้เป็นยังไงไม่รู้หนีตำรวจไปอยู่ที่ไหนแล้วโถเวรจริงๆเป็นพ่อคนแท้ๆเลยนะไม่รู้จักคิดไม่รู้จักนึกถึงความรู้สึกของลูกบ้างว่าจะเป็นยังไง คนเรา พูดแล้วก็เหนื่อย ป้า ป้า นี่อีเพนเป็นอะไรโหดพลาดก็บอกเห็นไหมเนี่ยทำแก้วแตกเลยอีนี่เป็นไร
คุณสายโทรมาบอกว่าคุณผู้ชาย
ตำรวจจับได้แล้วใช่ไหม
ไม่ใช่อะป้าคุณผู้ชาย
ร้องไห้ทำไมฮะ ร้องไห้ทำไมอีนี่
คุณผู้ชาย คุณผู้ชายตายแล้วป้า
ฮะ คุณผู้ชายตายแล้ว
คุณสาย
คุณสายค่ะคุณสาย ที่คุณสายโทรบอกน้องเพนเป็นเรื่องจริงเหรอคะ
คุณผู้ชาย คุณผู้ชายตายแล้วจริงๆเหรอคะคุณสาย
เพนอย่าเพิ่งพูดได้ไหม
แล้วคุณผู้ชายตายยังไงคะ ศพอยู่ที่ไหนแล้วคุณผู้หญิงรู้หรือยังคะ
ป้าเจริญคะ
แล้วน้องจิ๊บกับหนูจ๋ารู้หรือยังคะว่าคุณพ่อตายอ่ะ น้องจิ๊บรู้หรือยัง
รู้ไหมคะ
พี่เพนพูดเรื่องอะไรคะ
คุณพ่อตายแล้วเหรอครับน้าสาย
ตายแปลว่าอะไรคะ เราจะไม่ได้เจอคุณพ่ออีกแล้วใช่ไหมพี่จี๊บ
ทำไมคุณพ่อต้องตายด้วย
ตายแปลว่าอะไรหรอ
แล้วต่อไปเราจะอยู่กับใครอ่ะ
จิ๊บกับหนูจ๋าก็อยู่กับคุณแม่ อยู่กับน้า แล้วก็อยู่กับคุณยายไงคะ คุณแม่จะดูแลจิ๊บกับหนูจ๋า ส่วนน้าก็จะเล่นกับจิ๊บกับหนูจ๋าเอง แล้วคุณยายก็จะอ่านนิทานให้จิ๊บกับหนูจ๋าฟัง
แต่น้าสายบอกว่า คุณยายกับคุณแม่อยู่ที่โรงพยาบาลนี่คะ
คุณยายกับคุณแม่เจ็บ แล้วถ้าเกิดคุณยายกับคุณแม่ตายแบบคุณพ่อล่ะครับน้าสาย
ตายแปลว่าอะไรหรอพี่จิ๊บ
คุณยายกับคุณแม่ไม่ได้เป็นอะไรแล้วนะคะ ตอนนี้คุณหมอกำลังดูแลคุณยายกับคุณแม่อยู่ จิ๊บกับหนูจ๋าไม่ต้องกลัวนะ
จิ๊บคิดถึงคุณพ่อ
หนูจ๋าก็คิดถึงคุณพ่อ
น้ารู้ น้าสัญญานะ ว่าน้าจะอยู่กับจิ๊บแล้วก็หนูจ๋า น้าจะไม่หายไปไหนทั้งนั้น
คุณสายคะ คุณจิ๊บกับคุณหนูจ๋าเป็นยังไงบ้างคะ
หลับไปแล้วล่ะ
ไม่แปลกหรอกค่ะ เมื่อคืนเพนนอนกับเด็กๆที่บ้านสวนน่ะ เด็กๆก็ขยุกขยิกเหมือนนอนไม่หลับกัน นี่คงเพลียเพราะนอนไม่พอใช่ไหมคะ
คุณผู้ชายตายเมื่อคืนใช่ไหมคะคุณสาย
ใช่ค่ะ ตำรวจโทรเข้ามือถือพี่สมเมื่อเช้า แล้วสายก็เป็นคนรับสายเองอะ
ค่ะ นี่คงจะเป็นเพราะว่าความผูกพันระหว่างพ่อลูก คุณจิ๊บกับคุณหนูจ๋าก็เลยนอนไม่หลับกันทั้งคืน
งั้นเดี๋ยวเพนกับป้าเลินขึ้นไปอยู่เป็นเพื่อนเด็กๆดีกว่าค่ะ เดี๋ยวแกตื่นมาแล้วไม่เจอใครจะงอแงอีก
ไปเถอะจ้ะ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าคุณนายทองใบจะเป็นไงบ้างเนาะป้า
คุณนายทองใบรักลูกอย่างกับทูลหัวอย่างนั้น ถ้ารู้ว่าคุณผู้ชายตายอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง
คุณสายคะ ตอนนี้คุณนายยัง คุณนาย
ง้อใจเย็นๆแล้วง้อค่อยๆพูดนะ ฉันฟังไม่รู้เรื่องอะ
ตอนนี้คุณนายยังรอคุณหนูมาเยี่ยม ไม่ยอมหลับยอมนอน ง้อเลยไม่กล้าบอกคุณนายว่าคุณหนูตายแล้วกลัวคุณนายรับไม่ได้นะคะ
ถ้าง้อไม่บอกคุณทองใบอะแล้วศพของพี่ชัดจะทำยังไง
คุณสายคะ คุณสายช่วยอะไรง้อหน่อยได้ไหมคะ อย่างน้อยๆก็คิดว่าเราเคยดองกันนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ค่อยถูกกัน แต่ยังไงเราก็เหมือนญาติกันนะคะ แล้วตอนนี้ คุณนายก็ไม่เหลืออะไรแล้ว โรงน้ำปลาก็เอาไปจำนอง เงินสดก็แทบจะไม่มีเหลือ แล้วค่ารักษา ก็ไม่รู้จะเอามาจากไหนแล้วค่ะตอนนี้ คุณสายช่วยเผาศพคุณชัดหน่อยได้ไหมคะ
เรื่องงานศพพี่ชัดอะฉันจัดการให้ได้ แต่ยังไงงอก็ต้องหาทางพยายามบอกคุณทองใบนะ อย่างน้อยอะ ก็ให้คุณทองใบได้มาเผาศพพี่ชัดนะ
ค่ะค่ะงอจะพยายามค่ะ ยังไง งอก็กราบขอบคุณคุณสายมากนะคะ งอไม่รู้จะพึ่งใครจริงๆค่ะ
ไม่เป็นไรอะ เดี๋ยวฉันจัดการเรื่องศพพี่ชัดให้ ส่วนจะเอาไว้ที่วัดกี่วัน หรือจะรอคุณทองใบยังไงอะ ฉันจะโทรไปถามง้ออีกทีนึงนะ แค่นี้นะง้อ
ค่ะ
ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมจะเป็นคนช่วยจัดการเรื่องงานศพคุณชัดเองครับ
คุณอัครพล มาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
เมื่อกี้นี้เองครับ เด็กๆล่ะครับ
ก็แย่นะคะ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่เกินไปสำหรับเด็กๆคงต้องใช้เวลาดูแลกว่าจะผ่านเรื่องนี้ไปได้นะคะ
แล้ว คุณสุขสมล่ะครับ
พี่สมเองก็ไม่ได้ต่างจากเด็กๆหรอกค่ะ เมื่อเช้า ตอนที่พี่สมได้สติแล้วรู้เรื่องที่พี่ชัดเสีย พี่สมก็นิ่งไปเลยค่ะ ก็อย่างว่าแล้วเนาะ ถึงจะทะเลาะกันยังไงอ่ะก็เป็นคนที่เคยรักกัน และอยู่ๆ พี่ชัดมาเสียกระทันหันแบบนี้เนี่ย ยังไงก็ทำใจยอมรับยากค่ะ
แล้วคุณล่ะครับ โอเคหรือเปล่า
ฉันโอเคค่ะ
คุณสายครับ ผมรู้นะครับว่าคุณเข้มแข็งมาก แต่เวลาคุณอยู่กับผมอะ คุณอ่อนแอบ้างก็ได้นะครับ ถ้าคุณเหนื่อย ก็บอกว่าคุณเหนื่อยก็ได้ ผมพร้อมจะอยู่ข้างคุณ แล้วก็ช่วยคุณเสมอนะครับ
ค่ะ ฉันเหนื่อย ฉันสงสารพี่สม ฉันสงสารหลานๆฉันอยากดูแลทุกคน แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะทำได้ดีขนาดไหนอะ
ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร ผมเข้าใจคุณนะครับ ตอนพ่อผมเสีย ผมก็คิดว่า ผมต้องเป็นที่พึ่งให้แม่ให้ได้เหมือนกัน แต่ผมก็กลัว ว่าผมจะทำไม่ได้ แต่สุดท้ายผมก็ได้รู้ครับ ว่าไม่มีใครที่ทำได้ดีไปทุกอย่างหรอก แค่เราต้องทำไปทีละอย่าง แก้ไขปัญหาตรงหน้าให้ดีที่สุด แล้วก็ อย่าไปคิดถึงสิ่งที่มันยังมาไม่ถึง ทุกอย่างจะผ่านไปครับ เชื่อผมนะ
ระยับขอโทษจริงๆนะคะคุณป้า ระยับไม่คิดว่าพี่ชัดจะเสียชีวิตกระทันหันอย่างนี้ค่ะ
แกพูดว่าอะไรนะ เน่ ฉันถามได้ยินไหมล่ะ